สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DEV Mimisi Chanel นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงการทดลองการใช้งานระบบนะครับ เป็นระบบจองเต็นท์นะครับ การเป็นการทดลองใช้งานแบบคร่าวๆนะครับผม ซึ่งนะครับระบบการจองเต็นท์นะครับ มีทั้งหมด สาม สถานะนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็สถานะแอดมิน สถานะพนักงาน และก็สถานะลูกค้านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนสถานะแอดมินก่อนเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะทดลองใช้งานนะครับ ระบบเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์นะครับใต้ description นะครับ หรือว่าผมจะปักหมุดที่คอมเมนต์ไว้ให้นะครับผมเพื่อทุกคนนะครับได้ทดลองเข้าได้เข้ามาทดลองใช้งานกันนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดที่ทดลองใช้ระบบนะครับผมเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมระบบจองเต็นท์ทุกคนนะครับล็อกอินแล้วก็ใส่ username และ password ที่เราได้ตั้งไว้ให้นะครับผมแอดมินพนักงานและก็ลูกค้าตามนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกก็จะมี username แล้วก็ password นะครับให้ใส่ แล้วก็มีสมัครสมาชิกด้วยนะครับผมเป็นแบบฟอร์มนะครับปกติเลยนะครับให้ทุกคนได้มาสมัครใช้งานกันดู หรือไม่ก็เอาบัญชีนะครับที่เราได้ทำการตั้งไว้ให้แล้วเอาไปทดลองใช้กันได้นะครับผมแต่ในที่นี้นะครับผมก็เอาทดเอาบัญชีทดลองนะครับในการใช้งานนะครับเป็นในส่วนของสถานะแอดมินก่อนนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับผมชื่อบัญชีผู้ใช้แล้วก็ password ก็เหมือนกันเลยนะครับผมแสดงรหัสผ่านได้เข้าสู่ระบบนะครับหน้าแรกนะครับก็จะมี alert แจ้งเตือนนะครับเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับผมแล้วก็จะเป็นการโชว์ข้อมูลโดยกว้างนะครับโดยภาพรวมนะครับว่ามีเต็นท์อะไรบ้างที่ให้จองนะครับผมสถานที่ชื่ออะไรโปรไฟล์ยังไงนะครับแล้วก็สรุปภาพรวมของระบบนะครับในส่วนของแอดมินและก็พนักงานนะครับในส่วนนี้นะครับกรอบด้านล่างตรงนี้มุมซ้ายมุมขวาล่างนะครับในส่วนของพนักงานก็จะมองอ่าในส่วนของอ่าลูกค้าก็จะมองไม่เห็นนะครับผมจะมองเห็นเฉพาะแอดมินแล้วก็พนักงานเท่านั้นนะครับผมโอเคครับ permission หรือว่าความสามารถของแอดมินมีอะไรกันบ้างนะครับผมจัดการข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดนะครับจัดการข้อมูลพื้นฐานผู้ใช้งานจัดการข้อมูลพื้นฐานเต็นท์โปรโมชั่นสถานที่หรือว่าดำเนินการยกเลิกหรือว่ายืนยันการจองได้ออกรายงานได้เป็นในรูปแบบของ พี ดี เอฟ และ Excel นะครับผมมาเริ่มนะครับในส่วนของอผู้ใช้งานระบบนะครับผมจะ demo หรือว่าทดสอบเฉพาะตัวผู้ใช้งานระบบนะครับเพราะว่า ในส่วนของเต็นท์นะครับ เพิ่มลบแก้ไขค้นหา ทุกอย่างนะครับ ในการจัดการข้อมูลพื้นฐานนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ผมจะ test เฉพาะผู้ใช้งานระบบให้ดูนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถที่จะเข้ามา ลองเล่นกันได้นะครับผม ตามลิงก์ด้านล่างเลย นะครับ โอเค เพิ่มลบแก้ไขได้หรือไม่ มาลองกันดูเลยนะครับ ผมจะทำการเพิ่มนะครับ นางสาววันดี นะครับ วันดี สี สะอาดนะครับ อ่า นี่สมมุติชื่อไปนะครับ ชื่อวัน นะครับ ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็น permission ของบัญชีนั้นๆ จะให้เป็นตำแหน่งลูกค้า ตำแหน่งพนักงาน หรือผู้จัดการ นะครับ ผมจะตั้งเป็นลูกค้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมี เดี๋ยวก็เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลบนะครับผมจะ test ให้ลบให้ดูด้วย โอเค เบอร์โทร นะครับ Gmail นะครับผม gmail dot com นะครับ รูปสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ผมขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ชื่อบัญชี tester one นะครับ username อ่ารหัสผ่าน แล้วก็ ยืนยันรหัสผ่านต้องตรงกันนะครับผม ก็สามารถกดแสดงรหัสผ่านได้ หลังจากนั้นก็กดยืนยัน ครับผม ก็สามารถเพิ่มได้ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าข้อมูลการเพิ่มล่าสุดทุกๆการเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็จะอยู่บนสุดเสมอเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน นะครับ มาแก้ไขได้ไหม แก้ไขรูป นะครับ แก้ไขชื่อ ตัวนี้เป็นวันดี้อยู่นะครับผมลบไป ลบ เพิ่มไป แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเป็นพนักงานนะครับ เปลี่ยนเป็นนางสาวนะครับผม เปลี่ยนรูปแล้วเรียบร้อย นะครับผม ก็กดยืนยัน ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ค้นหาได้ไหมอ่าเราจะค้นหาจาก เบอร์มือถือแล้วกัน นะครับ ก็สามารถค้นหาได้นะครับ จะพิมพ์ก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าพิมพ์มันจะช้า นะครับผม อ่าหลังจากนั้นทำอะไรได้อีก ลบอ่ามาดูลบ ลบได้ไหม โอเค ก็จะมีการ confirm นะครับว่าคุณต้องการลบข้อมูลใช่หรือไม่ ถ้าต้องการ ก็กด ถ้าไม่ใช่ก็ยกเลิกได้นะครับ แต่ที่นี้เราจะทดสอบให้ดูนะครับ ซี อาร์ ยู ดี สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ ลบได้ เพิ่ม ลบ แก้ไข ค้นหาได้ปกตินะครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันเลยข้อมูลเต็นท์ ประเภทเต็นท์ นะครับ โปรโมชั่น นะครับ กำหนดส่วนลดอะไรได้ นะครับ สถานที่ตั้งเต็นท์นะครับที่ไหนได้บ้าง นะครับใส่รูปมา ตัวดำเนินการยืนยันการจองตรงนี้นะครับผมก็มีหนึ่งรายการนะครับที่จองไปแล้วเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูอีกหนึ่งรายการนะครับส่วนออกรายงานเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะครับหลังจากทำการจองเรียบร้อยแล้ว นะครับผมไปครับ เสร็จสิ้นในส่วนของแอดมินเดี๋ยวเราจะกลับมาในแอดมินอีกครั้งนะครับให้มา test ในส่วนของออกรายงาน นะครับผม ออกจากระบบก่อนนะครับผมทีนี้เราจะไปในส่วนของพนักงาน พนักงานทำอะไรได้บ้างนะครับผมกดเข้าสู่ระบบไป นะครับผม พนักงานก็จะ โชว์หน้าแดชบอร์ดเช่นเดียวกันกับแอดมินทุกประการเลยนะครับผม แต่ เมนูจะสังเกตได้ว่าข้างๆมี permission หรือว่าความสามารถของพนักงานนะครับก็จะลดลงมานะครับบางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้ใช่ไหมครับปกติ อยู่แล้วนะครับผม เพิ่มข้อมูลเต็นท์อันนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับวิธีการใช้งานเหมือนกันเลยนะครับสำหรับการเพิ่มข้อมูลพื้นฐาน นะครับ ตัวยืนยันการจอง นะครับหรือว่ายกเลิก ก็เหมือนกับแอดมินเลยนะครับ permission ในการออก อออกรายงานจะสังเกตได้ว่า ในส่วนของแอดมินมีสาม ใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของพนักงานมีสอง ใช่ไหมครับอ่า ซึ่งมันก็ทำทำได้บางอย่างหรือบางอย่างก็ทำไม่ได้ นะครับพนักงาน โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับหน้าที่ในการ ทำพนักงานก็คือจะเป็นการยืนยันการจองและก็ยกเลิกการจองนะครับแล้วก็เพิ่มข้อมูลเต็นท์เล็กๆน้อยๆ นะครับผม อ่าแล้วทีนี้เรามาดูเดี๋ยวเราค่อยกลับมา อ่าในดูในส่วนของแอดมินนะครับ เราจะไม่เข้ามาในพนักงานแล้วนะครับเพราะว่าเมนูตรงนี้นะครับ มันมีอยู่ในส่วนของแอดมินด้วยซึ่งหน้าที่การทำงานเหมือนกันเลย นะครับ เราไปดูในส่วนของการจองเลยดีกว่า นะครับ นั่นคือการจองโดยใช้ สถานะลูกค้านะครับผมเห็นจะ ครับผมลูกค้าก็มาแล้วนะครับสถานะลูกค้าเรียบร้อย ก็สังเกตได้ว่านะครับบล็อกด้านล่างก็จะหายไปแล้วนะสำหรับลูกค้า นะครับลูกค้า แอดมินแล้วก็ พนักงานสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับพอดีผมลืมบอกไป นะครับก็จะเป็นคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นทางลัดนะครับจะเป็นรูป ดินสอใช่ครับดินสอกับ กล่องข้อความนะกดเข้าไปแก้ไข ก็สามารถแก้ไขได้ณตรงนี้เลยนะผมขออนุญาตเพิ่มข้อมูลมั่วๆไป นะครับผมจะให้เห็นถึงความแตกต่างเห็นไหมครับข้อมูลถูกเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ alert แจ้งเตือน ข้อมูลถูกเปลี่ยนแล้วนะครับผมแต่เราจะเอาข้อมูลกลับเหมือนเดิม นะครับ ดูไม่สวยงาม โอเคครับ ข้อมูลถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับเร็วไหมครับ ง่ายมากต่อการใช้งาน นะครับผมแต่เราจะมาดูเมนหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับระบบจองเต็นท์นั่นคือการจองเต็นท์ อ่าเราจะมีรายการเต็นท์นะครับทั้งหมดมานะครับ ก็จะดูรายการ สถานที่พร้อมจองนะครับผมว่ามีสถานที่ไหนบ้างนะครับที่เราต้องการจอง ถูกไหมครับ โอเคเมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับผมต้องการทุ่งหญ้าสีส้มแล้วกัน นะครับผมนี่เป็นสถานที่สมมตินะครับผมอ่าเพื่อให้ง่ายเพื่อทุกคนได้เห็นภาพ โอเคและทีนี้หน้าที่ต่อต่อมาของของลูกค้าก็คือมาเลือกจะมาเลือกประเภทเต็นท์ นะครับเราต้องการเต็นท์ประเภทไหนเลือกให้เหมาะสมนะครับผม กับ การ ต่อจองนะครับอย่างเช่นมากับครอบครัว ใช่ไหมครับอ่าก็เต็นท์หลายห้องดีไหมอ่าก็ดีใช่ไหมครับเอาเต็นท์หลายห้องดีกว่านะครับมากับครอบครัว ใช่ไหมครับเลือกอ่าทุ่งหญ้าสีส้ม อยู่ไหนอ่า วันที่เข้าพักอ่าเราอาจจะจองวันนี้แต่ว่าวันที่เราเข้าพักเราอาจจะเข้าวันวันที่แปดใช่ไหมแปดวันที่แปดตุลา อ่าแล้ววันที่จองเราต้องการจองสองวันนะครับนั่นแสดงว่าเราต้องคืนวันเราต้องคืนอ่าการจองเราต้องคืนเต็นท์ นะครับวันที่สิบนะครับแปด เก้า สิบอ่าสองวันพอดีจำนวนเต็นท์เอาหนึ่งเต็นท์ก็พอนะเพราะว่าเต็นท์นี้มันมีหลายห้องนะรายละเอียดก็บอกตามนี้นะครับจำนวนเต็นท์ที่เหลือจำนวนเต็นท์ทั้งหมดจำนวนที่เหลือ นะครับราคาเต็นท์นะครับต่อหลัง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับกดยืนยันการจอง เรียบร้อยครับ จะสังเกตได้ว่า นะครับจำนวนเต็นท์ได้มีการลดไปแล้วเมื่อกี้เราจองไปหนึ่งเต็นท์ใช่ไหมครับหนึ่งหลัง ก็จะมีการลดโอเคนี่ก็จะเป็นเต็นท์ที่ไม่มีโปรโมชั่นแต่เต็นท์ที่มีโปรโมชั่นนะครับก็จะมี แท็บเหลืองๆนะครับผมขึ้นมานะว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าทีนี้เราจะจอง อีกสักเต็นท์หนึ่งนะครับเป็นเต็นท์ที่มีโปรโมชั่นแล้วกันนะครับผม อ่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเต็นท์นี้ถูกมาก นะครับก็เข้าจองวัน วันที่เจ็ดนะครับ พักสามวันนะครับออกวันที่สิบเหมือนกัน นะครับอ่าจำนวนเต็นท์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหลังนะครับ โอเค นะครับจองได้เรียบร้อย นะครับซึ่งรายการจองทั้งหมด นะครับก็จะอยู่ ที่นี่นะครับเมนูรายการจองและก็ยกเลิกการจอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการ จองนะครับที่ผมเคยจองมาก่อน นะครับหรือถ้าใครขี้เกียจนะครับเข้าสู่ระบบมาปุ๊บขี้เกียจกดตรงนี้ ใช่ไหมครับ ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีจำนวนการบอกอยู่ว่าเรามีการจองค้างรายการจองอยู่เท่าไหร่นะครับทั้งหมดเมื่อกี้เราจองไปสองก็จะมีสองรายการใช่ไหมครับกดตรงนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็ให้เรามาทำการรีเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ยประเภทเต็นท์คำ จำนวนวันที่เราจองหรือว่าวันที่เราเข้าพัก แล้วก็ราคามีการคิดถูกหรือไม่ นะตรงนี้ เราสามารถที่จะเช็คได้ถ้าไม่ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดหรือไม่จองแล้วเราสามารถยกเลิกได้เลย อ่าแต่ว่าในกรณีนี้ นะครับผมถือว่ามันทุกทุกอย่างมันถูกต้องหมดแล้วนะครับให้เราทำการแนบสลิปนะครับโอนเงินเสร็จแล้วก็เอาสลิปมาแนบนะครับกดยืนยัน จบครับแค่นี้ก็คือรอทางแอดมินหรือว่าพนักงานอนุมัติ นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันตรวจสอบและถูกต้องโอเค ซึ่งในระหว่างที่มันเป็นสถานะรอตรวจสอบ นะครับเราก็ยังสามารถที่จะ กดยกเลิกได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าสถานะเป็นยืนยันการจองแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะ ขอเงินคืนหรือว่ายกเลิกได้นะครับณที่นี้ อ่า และก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนสลิปได้หากว่าเรามีการแนบสลิปผิดอาจจะไปเรามีหลายๆสลิปอาจจะลายตาหรือ ข้อมูลผิดหรือว่าจากการ recheck ครั้งแรกเราอาจจะไป recheck อันอื่นถูกไหมครับอ่า ดังนั้นเราก็สามารถที่จะยกเลิกได้ในระหว่างสถานะการรอตรวจสอบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็รอ แล้วไปอยู่ในสถานะอ่าแอดมินอ่าพนักพนักงานดีกว่านะครับผมอ่าพนักงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับในการ ยืนยันและก็ยกเลิก มันจะต้องมีสองรายการนะครับ เห็นไหมครับ รอตรวจสอบสองรายการตรวจสอบดู นะครับก็จะมีบอกหมดเลยใครครับใครเป็นคนจองเบอร์โทรติดต่อ จองเต็นท์ประเภทอะไรกี่วัน เท่าไหร่เข้าพักเมื่อไหร่จำนวนเต็นท์ที่จอง ราคาเต็นท์หลังละเท่าไหร่มีวิธีคิดให้เรียบร้อยนะครับทั้งของพนักงานและก็ ลูกค้านะครับให้ได้ไปคิดตามนะครับว่าเออราคานั้นมันถูกจริงๆแล้วมีมีวิธีการคิดอย่างไร นะครับอย่างเช่นตรงนี้มีการลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปกติแล้วก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับอืม แต่พอมีเปอร์เซ็นต์อ่าไม่ใช่ อ่าราคาหลังละ สองร้อยแต่พอมีเปอร์เซ็นต์ก็เหลือร้อยร้อยละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับวิธีคิดอย่างไร นี่ครับก็คือราคาเต็ม แล้วก็ อ่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ โอเคทุกอย่างถูกต้องสลิปตรวจสอบเงินเข้า กดยืนยันเลยครับยืนยันการจอง เรียบร้อยครับยืนยันการจอง และก็ยืนยันการจอง และสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ นะครับ บางครั้งลูกค้านะครับผมต้องการอ่าบางครั้งอ่าแอดมิน อ่าอาจจะเป็นคนละคน แล้วก็ต้องการ และลูกค้า ที่ติดต่อมานะครับก็คุยกับแอดมินคนละคน อ่าสมมตินะครับ แล้วทีนี้ แอดมินต้องการตรวจสอบว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้ทำการ จ่ายเงินหรือว่าชำระเงินแล้วจริงๆในส่วนของลูกค้าก็จะมีเลขชำระเงินตรงนี้ เพื่อเอาไปให้แอดมินมาทำการ search ได้ นะครับว่าและดูข้อมูลว่า อ่าลูกค้าคนนี้จองแล้วหรือไม่ สมมุติว่าแอดมินทำการ search แล้ว เห็นไหมครับ ก็เจอแล้วก็ดูรายละเอียดอ๋อชื่อคนนี้คนนี้เบอร์โทรติดต่อนี้โอเค มีการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าพักเข้าจองได้อ่าทีนี้มาดูในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือในส่วนของการออกรายงานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ในระบบของแอดมินนะครับ เพราะแอดมินก็จะทำได้เหมือนกันและก็ทำได้เยอะกว่านะครับ ทุกคนจะได้เห็น การทำงานนะครับผมอ่าแอดมินเข้ามาส่วนระบบที่เป็นแอดมินนะครับ เราค้างไว้ที่การสรุปข้อมูลหรือว่าการออกรายงาน ซึ่งการออกรายงานนะครับ ผมก็สามารถที่จะเลือกช่วงเวลาได้ อย่างเช่นวันที่ เก้า ตุลาใช่ไหมครับวันที่ เจ็ด วันที่ แปด วันที่ เก้าผมต้องการช่วงเวลาวันที่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด ตุลานะครับผมก็ให้เลือกช่วงเวลาวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด กดค้นหาอ่าก็จะสังเกตได้ว่านะก็จะขึ้น สอง รายการนะครับจาก สาม รายการ และอยู่ในช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ print พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับผมออกออกมาเป็นรายงาน หรือว่า export นะครับเป็น Excel นะครับเหมือนกันเลยทั้ง สาม อย่างเลยนะครับทั้ง สาม เมนู ซึ่งการทำงานเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอธิบายนะครับหลักการทำงาน แล้วก็ขั้นตอนวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีข้อสงสัยนะครับผมที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ ด้านล่างคลิปนี้ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะทดลองใช้เช่นเดียวกันนะครับผมอยากจะรู้มากกว่านี้ หรือว่าอยากจะใช้ฟังก์ชัน หรือไอที่ผมยังไม่ได้ลองให้ทุกคนได้ดู ก็สามารถที่จะทดลองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์นะครับการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพื่อมาทดลองการใช้ใช้งานระบบการจองเต็นท์ให้นะครับ ด้านล่าง description หรือไม่ก็คอมเมนต์นะครับ ผมจะแนบไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่กดและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ โอกาสหน้าจะเป็นระบบอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ